คนไหนก็ตามโง่สรุปเอาเองว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีชาตินี้ชาติหน้าไม่มีตายแล้วก็แล้วอีแม่คอยบ่เห็นเขียนจดหมายมาจากเทือว่าซั่นนั่นสรุปได้ว่าอันธพาลคนโง่และก็อ่อนแอทางสติปัญญามืดมนอันธพาลเหล่านั้นเกิดมาแล้วกระทำบาปด้วยกายวาจาใจฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามตายแล้วไปตกนรกส่วนบัณฑิตเขาเกิดมาจะยากจะจนจะร่ำจะรวยอยู่ในฐานะใดๆก็ตามเก็บหอมรอมริบร้อยรวงเป็นพุ่มพวงแห่งกัลยาณธรรมมีการเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามกระทำคุณงามความดีทำบุญด้วยกายวาจาใจให้ทานสมาทานศีลอบรมจิตตนเองเมื่อเขาแตกกายทำลายขันธ์แล้วคติของเขาไปเกิดเป็นเทวดาหมดบุญมามาเกิดเป็นมนุษย์ทีนี้ท่านก็มาพูดถึงคติของคนพาลกับบัณฑิตย่อมไม่เหมือนกันในหมู่คนพาลไม่ประพฤติธรรมไม่รู้จักบุญไม่รู้จักกุศลณเหตุอัตถิปุญญกิริยากุศลกิริยาณเหตุอัตถิสมจริยากุศลจริยาธรรมจริยาเขาจะไม่รู้จักประพฤติธรรมในหมู่คนพาลไม่รู้จักประพฤติให้สงบตรงนี้เป็นถ้อยคำเฉพาะสมจริยานั้นถ้าจะแปลให้ชัดก็แปลว่านั่งให้สงบฝึกตนให้สงบสมะแปลว่าสม่ำเสมอจริยาก็คือการกระทำให้สม่ำเสมอให้จิตกับกายนี่เสมอกันปกติอย่างที่เราตื่นมาตั้งแต่ตีสองนั่นแหละมาทำสมจริยากายรำงับจิตสงบในหมู่คนพาลไม่มีการประพฤติธรรมไม่มีการประพฤติให้สงบไม่รู้จักการทำบุญทำกุศลอัญญมัญญขาธิกาวัตติทุพลมลิกามีแต่กินซึ่งกันและกัน เบียดเบียนข่มเหงเหงผู้มีกำลังน้อยกว่าคนพาลฉลาดเพื่อจะกินคนจน ที่ โง่กว่าคนฉลาดกินคนโง่คนรวยกินคนจนคนเข้มแข็งกินคนอ่อนแอเอาเปรียบกันเบียดเบียนกัน แต่ถ้าเขาประพฤติธรรมประพฤติตนให้สงบ คนรวยเป็นที่พึ่งให้แก่คนจนคนฉลาดเป็นที่พึ่งเป็นพี่เลี้ยงให้แก่คนโง่ทีนี้ภิกษุทั้งหลายคนพาลนั้นแหละที่เกิดมาทำบาปด้วยกายวาจาใจตายไปแล้วตกนรกพ้นจากนรกขึ้นมาเกิดเป็นสัตว์เยเตสตาตินนะภักขาเยเตสตาคูถภักขาเยเตสตาอุทกสมิงอันโทสมิงอสูจิสมิงชียันติมียันติชายันติขออภัยจะไม่ขอพูดภาษาบาลีมันพลุงพลังภิกษุทั้งหลายมีเหล่าสัตว์ที่เกิดมากินหญ้ากินมูดคูดอุจจาระเกิดมาในที่มืดแก่ตายในที่มืดเหมือนไส้เดือนเหมือนกิ้งกืออะไรต่างๆเหมือนยุงอยู่ในห้องส้วมเกิด